ฟ้ายังฮ้องฮึมๆ อยู่ เดี๋ยวมันก็ทื่นลงมาอีก เอาแต่อันทางพุ้นเริ่มแจ้งบ่ แจ้งบ่ แต่ทางหลังพุ้นฟ้าฮ้องฮึมๆ อยู่ มันสิทื่นลงมาอีกอยู่ <laughs> เนี่ย รินปกเวกๆ อยู่พุ้น เสียงฮ้องฮึมๆ ทางอันประเทศลาว มันควายหรือขี้บ่ <laughs> ควายหรือขี้ เนี่ยเสียงฝนรินลงมา ปุกปีปุกปี ทื่นลงมาคัก ให้มันท่วมไปเลยน้ำ ไม่ให้ของแจก จั่งใดก็จะเอาของมาแจก ข้าวสารอาหารแห้งอีหลี <laughs> ไปรับเอาอยู่ข้างหน้านี่ นี่เขาเจ้าเอิ้น เขาเจ้าเอิ้นเอานะ มาเอาของแจก มาเอาของแจก เขาเจ้าควักมือ <laughs> เขาเจ้าขี่รถปิกอัพมา แต่แถวนี้มันบ่ท่วม มันสูงอยู่ พื้นที่มันสูง บ่ได้ท่วมง่าย มันบ่ได้ลุ่ม มันแม่นพื้นที่ลุ่มนะ มันอยู่สูง มันมีทางท่วมได้ ยากที่จะท่วมได้ หม่องเขาอยู่นะ ที่หม่องเขาอยู่อยู่นี่ มันแล้วแต่บางหม่อง บางหม่องมันก็ลุ่ม บางหม่องมันก็หลุม บางหม่องก็สูง มันมีเขื่อน มันบ่มีภูเขา มีอันป่านะ ก็มีภูเขา มีป่านี่ท่วม ก็มีเขื่อน เขื่อนก็มีแต่อยู่อัน อยู่พังโคน คันมีเขื่อนนี่ห้วยแตก ท่วมน้ำ บ่เหลือ งาไม้คือติ่งเรียงเลย ท้าวของขี้บ่ <laughs> อยู่พุ้นว่าต้นไม้ ท้าวของขี้หยอกกัน นั่นดิ แจ้งออก แจ้งออก ฟ้าก็ได้แจ้ง สวยมา เดี๋ยวมันก็แดดสวยมา ให้มันแดด คันตกยามมื้อคืนเนี่ย ยามกลางเว็นนั่นแดดนี่คือ สับเปลี่ยนกันแล้วนะ ยามกลางเว็นแดด เอาฮ้องอยู่แล้วฟ้า ยามกลางเว็นแดดบัดนี้ เออ ไคแน่ ยังบ่เปียก